เอาเลยครับ เอาออกมายัง เพราะว่าผมกำลังกล่อมเขาอยู่เขาไม่ยอมออก ผมกล่อมเขาอยู่เขาไม่ออก บ้านหลังใน
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับเวลานี้ผมพามาดูบรรยากาศการขนย้ายประชาชนที่อยู่บริเวณด้านในชุมชนแห่งนี้นะครับออกมาตรงนี้คือบริเวณซอยหลังวัดท่ามะนาวนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเวลานี้น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าใกล้มากเพื่อที่จะให้ทีมอาสากู้ภัยสามารถที่จะอพยพประชาชนออกมาจากบริเวณด้านในได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะใช้วิธีการซูมภาพให้คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าขณะนี้ น้ำบริเวณนี้ค่อนข้างเชี่ยวแล้วก็ประชาชนบางส่วนที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะผมสอบถามทาง กู้ภัยเมื่อสักครู่นี้ เข้าใจว่า ก็ยัง ไม่อยากจะออกมาเนื่องจากว่าระดับน้ำยังไม่สูงแล้วก็เป็นห่วงบ้านนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เวลานี้ก็คือเนื่องจากว่าระดับน้ำด้านในอาจจะ ค่อนข้างสูงในระดับสองเมตรนะครับบ้านที่ชั้นเดียวข้างในก็อาจจะจมน้ำ เข้าใจว่าตอนนี้ เจ้าหน้าที่พยายามที่จะ เคลื่อนย้ายประชาชนออกมา ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะ ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะระดับน้ำที่ยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเวลานี้นะครับเมื่อสักครู่ก็มีเรือที่ เป็นเรือกู้ภัยแล้วก็ <coughs> นี่เป็นเจ้าหน้าที่ อาสากู้ภัยที่มาช่วยเหลือประชาชนในบริเวณนี้โดยเฉพาะบริเวณที่มีน้ำเชี่ยวนะครับพื้นที่นี้ก็คือบริเวณซอยท่า หลังวัด <coughs> ท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เข้าใจว่ากำลังที่จะ เคลื่อนแนวกั้นเพื่อที่จะให้น้ำบริเวณนี้เนี่ย เ, เขาเรียกว่าลดอาการเชี่ยว ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำ ค่อนข้างเชี่ยวนะครับเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่กำลังที่จะ เคลื่อนแนวกั้น <coughs> เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเชี่ยวมากกว่านี้นะครับแล้วก็พยายามช่วยเหลือประชาชนที่อยู่บริเวณด้านในเมื่อสักครู่ก็ที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่เริ่มต้นไลฟ์นะครับว่ามีการช่วยเหลือประชาชน นะครับ เมื่อสักครู่เคลื่อนอะไรนะครับพี่
ท่อ
เป็นท่ออะไรนะครับ
เป็นท่อเหล็กอะไรรู้ครับใหญ่ๆมันขวางทางเดินเรือเราข้ามไม่ได้เลยต้องเอาออกครับ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็
มันลอยมากับน้ำ
ตอนนี้คือพยายามอพยพประชาชนข้างในออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรากำลังอพยพข้างในออกมา เราช่วงเช้าเนี่ยเขาไม่ไม่ออกเพราะว่าเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงหมูเป็นห่วงสัตว์
ครับ
เราเจรจาแต่ช่วงแปดโมงนะครับไม่ยอมออก เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ออกแล้วก็เราได้รับแจ้งจากชาวบ้านแถวนี้หรือผู้ใหญ่บ้านนายกพื้นที่เนี่ยบอกว่าถ้าน้ำไม่ท่วมหลังคาเขาจะไม่ออกนะครับจนวินาทีถึงช่วงบริวารบ่ายสองนะครับ
อืม
น้ำขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร
อืม
หนึ่งเมตรนะครับจากเดิมเวลาช่วงเวลาสามชั่วโมง
ครับ
ชาวบ้านเลยตื่นตระหนกให้ออกจากพื้นที่ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ช่วยเหลือออกมาได้พอสมควรไหมฮะ
เกินประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังเหลือประชาชนข้างในนี่เป็นประชาชนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเด็กอะไรยังไงฮะ
ใช่ครับ ข้างในมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ชรานะครับยังมีทุกประเภทที่อยู่ด้านในแต่ผู้ป่วยติดเตียงเราเคลื่อนย้ายเอาหมดแล้วเกือบสิบราย
อ๋อที่ยัง ครับ ตอนนี้ก็พยายามเคลื่อนย้ายประชาชนบริเวณนี้ไปไปอยู่ตรงไหนนะครับพี่
เอ่อวัดวัดท่ามะนาวเนี่ยครับ
วัดท่ามะนาวนะครับ
ใช่ครับ
เออระดับน้ำมีแนวโน้มสูงขึ้นไหมครับ จากเมื่อเช้า
ขึ้นครับเราน้ำส่งขึ้นเพราะจุดเอ่อตรงนี้เป็นจุดรับน้ำมาจากเอ่อพื้นที่ชัยภูมิพื้นที่เพชรบูรณ์แล้วก็มาจากลำลำสนธิ
อ๋อ แสดงว่าพื้นพื้นที่รับน้ำจากด้านบนมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอออันนี้เป็นพี่ๆกู้ภัยจากไหนนะครับ
ผมเป็นหน่วยกู้ภัยสว่างนะครับแล้วก็เป็นสว่างบริบูรณ์พัทยาครับ
อ๋อ จากพัทยานะครับ
วสอง
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดี๋ยวเราดู บรรยากาศการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ขออนุญาตที่จะ
โอเค
พูดคุยสั้นๆ เพื่อที่ให้
ซื้อน้ำมันสแปร์
พี่ๆเขาได้ปฏิบัติหน้าที่กันต่อนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ สักระยะหนึ่ง อ่ะ เวลานี้เข้าใจว่ามีเสียง
ก็อย่างนี้ครับพอน้ำแรงขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็คือร้องขอแต่ตอนน้ำไม่แรงร้อยออกเขาไม่ออกมันเป็นอุปสรรคต่อทีมกู้ภัยที่เราทำงานในวันนี้ครับ
อ๋อ ฮะ ตอนนี้น้ำเชี่ยวมากใช่ไหมครับพี่จากบรรยากาศเนี่ย
ใช่ครับคือน้ำเชี่ยวเนี่ยมันตื้น
อืม
น้ำตื้นเนี่ยเลยทำงานยากครับแต่น้ำลึก
อืม
เราไม่ได้กลัวเรือเราสามารถวิ่งได้แต่พอน้ำตื้นเนี่ยเรือรีเครื่องเราไม่สามารถทำงานได้
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นอุปสรรคอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคฮะ
โดด
นี่เป็นข้อมูลจากทีมกู้ภัย เดี๋ยวเราดูบรรยากาศห่างๆให้พี่ๆเขาปฏิบัติหน้าที่กันต่อนะครับ คุณผู้ชม อ่า เข้าใจว่ามีเด็กนะครับ ที่ติดอยู่บริเวณด้านใน ผมอาจจะ ขยับ นิดนึงนะครับ นี่ฮะ เป็นพี่ๆกู้ภัยจากพัทยานะครับ ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ เอ่อ เวลานี้ก็ สิบหกนาฬิกากับอีก สิบเอ็ด นาทีนะครับคุณผู้ชม ก็พยายาม เอ่อ ให้ประชาชนที่อยู่บริเวณด้านใน ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้รับข้อมูลว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำยังไม่ สูงและก็เชี่ยวขนาดนี้นะครับ เวลานี้ก็ระดับน้ำค่อนข้างสูงแล้วก็เชี่ยว ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของทางพี่ๆกู้ภัยเองก็ค่อนข้างยากลำบากนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศการ เคลื่อนย้ายกู้ภัย สักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศอื่นๆ ผมอาจจะเข้ามาขออนุญาตเกาะเชือก ตาม ความปลอดภัยนิดนึงนะครับ นี่ฮะมีประชาชน ที่เข้าใจว่ากำลังจะออกมา จากบริเวณชุมชนด้านในนะครับ น้ำค่อนข้างเชี่ยวจริงๆครับคุณผู้ชมถ้ายืนโดยที่หลายคน ไม่เกาะเชือกหรือว่าไม่ยึดกับฐานให้แข็งแรงเนี่ยอาจจะ มีปลิวได้นะครับ กู้ภัยเองก็ทำงานอย่างหนักนะครับพี่ๆกู้ภัยเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่า ก็พยายามที่จะ เคลื่อนย้ายประชาชนให้ได้มากที่สุดไปสู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับ นี่ฮะ เราก็จะพยายาม <laughs> อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเซฟนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ต้องบอกว่าระดับน้ำตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณพื้นที่ของหลังวัดท่ามะนาว ชัยบาดาลลพบุรีนะครับซึ่ง ผมสอบถามชาวบ้านหลายๆคนหรือว่าทางทีมกู้ภัยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยระดับน้ำเนี่ย ยังไม่สูงและเชี่ยวขนาดนี้นะครับ ระดับน้ำที่ผมยืนอยู่นี้ก็ประมาณสักหัวเข่าก็ ห้าสิบหกสิบ เซนนะครับคุณผู้ชมถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยเข้าใจว่า ทางทีมกู้ภัยแจ้งผมว่าประมาณสักสองเมตรหรือว่าจมหัวแน่นอนนะครับถ้าสองเมตรบ้านชั้นเดียวตอนนี้ก็ไม่สามารถอาศัยได้แล้วนะครับแล้วก็ ก็พยายามเคลื่อนทางด้านของผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือ เอ่ออย่างมากก่อนออกมาแล้วก็ตอนนี้ยังเหลือ บางส่วนนะครับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังอยู่ชุมชนด้านใน นี่ฮะ เวลานี้ก็มีประชาชน ที่ทยอยออกมาเมื่อสักครู่ก็มีชาวบ้านนะครับเป็นผู้หญิง ก็ออกมาประมาณสองคนนะครับออกมาตอนช่วงต้นไลฟ์นะครับคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าไปชวนคนแก่ในชุมชนหลังวัดมะนาวหน่อยค่ะไม่ยอมออกมาครับ ผมเข้าใจว่าก็คงหลายคนก็เป็นห่วงบ้านนะครับแต่เวลานี้ด้วยสถานการณ์น้ำที่ค่อนข้างเชี่ยวแล้วก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็จำเป็นนะครับต้องอาจจะต้องเคลื่อนย้ายออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนตอนนี้มีเด็กนะครับที่กำลัง เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเคลื่อนย้ายออกมาเดี๋ยวเราดูบรรยากาศนิดหนึ่งครับ ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับผู้ชม เข้าใจว่าเป็นเด็ก เล็กนะครับก็เป็นเด็ก ปฐมวัยแล้วก็เด็ก ระดับประถมนี่นะฮะ ออกมาจากพื้นที่แล้วก็ครอบครัวนะครับนี่เข้าใจว่าเป็น <coughs> คุณแม่นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการกู้ภัยในช่วงนี้กันก่อน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าระดับน้ำเชี่ยวมากๆนะครับ เชี่ยวมากนะครับ ถ้าเดินเองเนี่ยเดินผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ไม่งั้นก็จะถูกพัดพาไป ลงอีกข้างหนึ่งแน่นอนนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจับแน่นๆจับแน่นๆ โอเค
โอเคถึงฝั่ง
ไม่ต้องกลัวเนาะไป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  จับเชือกไปแล้วหนูจับเชือกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปไปมาลูกมานี่มาไปไปไป
เป็นน้องๆที่ มีบ้านพักอาศัยอยู่ด้านในตอนนี้ก็พี่ๆกู้ภัยก็เคลื่อน ขยับออกมา ด้านนอกนะครับ เวลานี้ก็เข้าใจว่าเป็นปฏิบัติการในการช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะยังค้างอยู่บริเวณภายใน ชุมชนแห่งนี้นะครับเพราะว่าถ้าเดินออกมาเองเนี่ยเข้าใจว่าไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างเชี่ยวกรำแล้วก็ นี่ฮะ
ฝั่งแล้วมาหาเพื่อนจับเชือก
ต้องจับเชือกนะครับนี่เป็นแนวทางการ อพยพ ผู้ที่ประสบภัย อุทกภัยในพื้นที่แห่งนี้
เดี๋ยว ดึงเชือกใหม่ครับ เหนื่อยเหนื่อยจับเชือก
นี่เป็น หลายคนเป็นห่วง สัตว์เลี้ยงนะครับ <laughs> เป็นห่วงน้องแมวนะครับ
ดึงเชือกใหม่
โอเคเชือกมันหย่อนไปหน่อยนะ
จับไว้เชือกมา
เออ
จับเชือกไว้ก่อน
ให้พี่ๆเขาตึงเชือกนิดนึงนะครับ
รถคันนี้ไม่ได้ส่งรถคันนี้ไม่ได้ส่งครับ ครับ
ยังคงเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ ติดอยู่บริเวณ ด้านในชุมชนแห่งนี้นะครับหลังจากที่
ระวังระวังเชือกนะระวังเชือก
ครับระดับน้ำ
เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ พยายาม ที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะระดับน้ำที่บริเวณทางออกเนี่ยค่อนข้างเชี่ยวเลยนะครับ ถ้าเราเห็น
อ้าว
พี่ๆกู้ภัยเวลานี้ก็ทำงานกัน อย่างแข็งขันนะครับตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมาตอนนี้กำลังปรับตึงเชือกครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ ประชาชนที่อพยพออกมาจากด้านในสามารถออกมาได้อย่างสะดวกนะครับ น้ำยังคงเชี่ยวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ระดับน้ำเนี่ยก็ ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่บริเวณสัก เหนือหัวเข่านี่ตอนนี้ใกล้ๆถึงน่องแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็
นอนหงายนอนหงายหลังอ่ะถ้าเป็นเด็กอ่ะ รัดหน้าแล้วดึงคนหนึ่ง
นี่ฮะ
เล็กคิ้วกอดเด็กไว้แล้วก็ดึงข้างบนคนหนึ่ง
เข้าใจว่า กำลังช่วยเหลือ ประชาชนโดยเฉพาะที่เป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุที่อาจจะ ไม่สามารถเดินทางออกมาหรืออยู่บริเวณด้านในแล้วก็อาจจะประสบ อันตรายได้นะครับในช่วงที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ค่อนข้างเชี่ยวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ไปครับไปครับไปครับ
หลายคนก็ นอกจากเป็นห่วง ตัวเองนะครับเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงเมื่อสักครู่มีคุณลุงอุ้มแมวออกมานะครับแล้วก็หลายคนก็ยังจำเป็นต้องใช้ยาประจำตัวเมื่อสักครู่มีคุณลุงเข้าไปเอายาประจำตัวเช่นเดียวกัน ผมอาจจะเสียงแหบนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ต้องสวมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องบรรยาย พูดคุยให้คุณผู้ชมรับทราบ บรรยากาศเวลานี้ที่อำเภอชัยบาดาลแห่งนี้ ปภเองก็รายงานเมื่อช่วงเช้าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าบรรยากาศ ผลกระทบที่ อำเภอชัยบาดาลเนี่ยค่อนข้างหนักหนาสาหัสที่สุดนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนได้รับผลกระทบค่อนข้างมากที่สุดในบรรดาจังหวัดต่างๆที่ มีอุทกภัยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ นี่เข้าใจว่าเป็นการเคลื่อนย้าย สัตว์ ต่างๆนะครับนี่ฮะในตะกร้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าจะ นี่ว่าเข้าใจว่าเป็นการ เคลื่อนย้าย สัตว์ต่างๆนะครับ <laughs> นี่ฮะเป็นน้องหมานะครับที่อยู่ในตะกร้า
โอเค
นี่ฮะ
ดึงกลับไปโต๊ด
เพราะว่าเข้าใจว่าบริเวณด้านในที่น้ำ อาจจะค่อนข้างสูงก็ทำให้สัตว์เลี้ยงเองก็ไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้นะครับ
ต้องใช้คาราบีนแล้วนะ งั้น
แม่งแรงจัดเลยตรงเนี้ย
พี่มีอะไร
ฮะ เข้าไป
เพื่อนที่ตรงไหนรอชุดนี้นี่ก่อน
ข้างในผมจะเอาไปแล้วนะ
แล้วหมดแล้ว
มีอยู่ใช่ไหมครับ
พี่ติดต่อเขาได้ไหมไม่ดีกว่า คือพี่จะเข้าไปดูมันเสี่ยง สู้ให้เขาออกมาเลยดีกว่า
น้ำแรง
น้ำแรงแบบนี้เลยพี่
ใช่
ผมเข้าไปเอาคนเคลื่อนย้ายขึ้นมา
อันตรายพี่
ดูรถผมเข้าได้
เข้าไม่ได้แล้ว
โอ้พี่ดูรถผมดิ
ใครไม่เอาดึงเชือกกลับมาวะ
อันนี้กี่กันกี่กันเนี่ย อะไรครับมาเลย
อ่าอ่า
เอาเชือกแดงมาด้วยใช่ไหม
เอาเชือกแดงไปด้วยเอาเชือกแดงกลับไป น้ำแรงแล้ว
อันนี้น้ำแรงกว่าเดิมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับน้ำแรงเกินแล้ว
อ๋อ
น้ำมันขึ้นเรื่อยๆ
อืม อันนี้เกือบหมดหรือยังครับพี่ข้างใน
อะไรนะฮะ
อันนี้เกือบหมดหรือยังครับ
เกือบหมดแล้วครับข้างใน
เกือบหมดแล้วใช่ไหมครับ ครับ สอบถามจากพี่ๆกู้ภัยว่าตอนนี้น้ำค่อนข้างแรงแล้วก็พยายามที่จะอพยพออกมาให้ตอนนี้ก็เกือบหมดแล้วนะครับ นี่เข้าใจว่าเป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับที่ ออกมา แล้วก็อันนี้เป็น ประชาชนที่ตอนนี้ก็ทยอยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เออแล้วแล้วแล้วคนสุดท้ายเลย
นี่ฮะก็เป็นการเคลื่อนย้ายประชาชนที่อาจจะติดอยู่บริเวณด้านในทั้งเด็ก นะครับเมื่อสักครู่ก็มีทั้งเด็กผู้สูงอายุแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับ
อ่า
ระดับน้ำค่อนข้างเชี่ยว มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้พี่ๆกู้ภัยแจ้งว่าเมื่อสักช่วง เที่ยงที่ผ่านมาระดับน้ำยัง ไม่เชี่ยวแล้วก็ไม่สูงขนาดนี้นะครับ
เรียบร้อยครับถึงแล้วครับ ครับ เล็กจับเชือกไว้เล็ก
เมื่อสักครู่มีรายงานว่า นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ ก็คือวันมะรืนนี้นะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ก็มี รายงานว่าจะลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาล่าสุดได้รับการยืนยันว่าจะลงพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับขึ้นรถบรรทุกตรวจน้ำท่วมแล้วก็มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
เฮ้ยรถแว่นดำใครของใครของคนนั้นหรือเปล่าคนที่เขาจะเข้าไปอ่ะ
เวลานี้ยังมีประชาชน อพยพเข้ามา จากด้านในอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทางพี่ๆกู้ภัย แจ้งว่าข้างในเนี่ยระดับน้ำสูงถึงสองเมตรนะครับ เมื่อสักครู่เราก็เห็นการ อพยพอย่างต่อเนื่อง
ผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกผู้หญิงประคองผู้หญิงตัวเล็กดีกว่า ผมไม่ข้ามไม่ได้
ขออนุญาต
มีหมามาด้วยสบายแล้ว
โอ้อันนี้เข้าใจว่าเป็นครอบครัวนะครับ อพยพออกมา
หมามาก่อน
ทั้งมี มีน้องหมาด้วยนะครับคุณผู้ชม
อ่ะนี่นี่เบ็ดเบ็ด เบ็ด
ให้ผู้ชมดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ นี่ฮะ นอกจาก ประชาชนเข้าของแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เวลาประสบอุทกภัยแล้วลืมไม่ได้ก็คือ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับหลายคนก็เป็นห่วง ทั้งน้องหมาน้องแมวนะครับ
ตอนนี้ลุงออกมายัง ยังไม่ได้ใช่ไหม
ป้าจับให้แน่นนะป้าจับให้แน่น พี่จะไปไหนครับ เดี๋ยวนะพี่รอตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเหนื่อยพักก่อนนะอย่าฝืนนะ ไป เอ่อพื้นที่ตรงนั้นน้ำจะขึ้นไหมต้องหาพื้นที่กว้างเป็นลานปูน
มีครับมี เรือเข้าไปอยู่ แล้วเนี่ยกำลังทยอยออกมา
แล้วลุงออกยัง
นี่ข้างหน้าข้างหน้าที่ต่อเชือกไปนะ ใช่ครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยน้ำแรงมาก
จะไปได้ไหมไปบอกเขาว่า มีคนติดอยู่อ่ะ ตรง ตรงบ้านบ้านผู้ช่วยอ่ะบ้านใหญ่ น้องคะ
อะไรครับ อะไรใครติดกัน
สี่คน อยู่ตรงบ้านที่เราไปรับรับคนป่วยติดเตียงทีแรกเลย
ต้องรอครับเป็นเรือมีเรือลำเดียวเรือลำเข้า พอน้ำขึ้นแล้วไม่อยากจะออกแล้วไอ้ตอนเราเข้าออกนี่ไม่
ไม่ไม่เขาเขาเข้าไปช่วยจับ
ตอนนี้ก็ทยอยเคลื่อนย้ายประชาชนที่ยังอยู่บริเวณข้างในซึ่งระดับน้ำถ้า จากเวลานี้นะครับยังเห็นว่าเชี่ยวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับคุณผู้ชม ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่จับสังเกตได้ก็คือว่าผมเองเนี่ยเมื่อสักครู่นะครับอยู่บริเวณหัวเข่าตอนนี้ขึ้นมาใกล้ๆน่องแล้วนะครับ
ให้ support หลังพี่ยกคนหนึ่ง support หลังพี่เขาพูดพูดเขาแก่คนหนึ่ง
แกกลัวแกแกตกใจเหรอ เขากลัวเขาตกใจใครอ่ะ แกกลัวแต่แกตกใจแก แกกลัว
แมสมาไม่ได้เอามาเลยเยอะ ทำไงได้
แล้วเราบอกไอ้ดาไว้เก็บให้หมดให้เก็บ
เฮ้ยปลาอะไรวะใหญ่ใช่ไหม เมื่อกี้ปลาดุกมันยังใหญ่ จะขึ้นขนาดไหนพี่ก็ไม่รู้เลยเนี่ย
ขึ้นอีกเยอะ
ผมจะไม่อยู่เฝ้าของนะ
บ้านนั้นลอย
เดินนิดเดียวค่ะโอเค
โอเคเรียบร้อยนะ เอาแล้วไม่น่ากลัว
แม่ปล่อยแม่ปล่อยแล้วครับปล่อยแม่อ่า ล็อกล็อกใจเย็นนะใจเย็นนะ
หายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าออกลึกๆใจเย็นๆหายใจเข้าออก
ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วพี่ใจเย็นปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วพี่ปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรแล้วปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ครับหลายคนก็อยู่ในลักษณะอาการที่อาจจะตกใจกับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ค่อนข้างเชี่ยวนะครับ